แก้จะแก้รายมาตราหรือแก้ทั้งฉบับก็แล้วแต่ให้ทำตามที่ศาลรัฐธรรมนูญว่าแล้วกันนะ
ภาพที่เห็น นะเรื่องของ สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเป็นภาพที่ถูกตัดต่อกระทำการเป็นขบวนการเรียกว่าขบวนการล้มเจ้าและศาลพิพากษาจำคุกคนตัดต่อไปแล้ว สังเกตว่าช่วงหลังจะไม่ค่อยมีภาพใหม่ๆมานะครับเพราะคนตัดต่อภาพหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนั้นถูกพิพากษาจำคุกจำไม่ผิด45 ปี นะครับส่วนคนที่จะทำตัวเป็นจัสตินแต่งตัวเป็นรูปพระเจ้าอยู่หัวนะครับเป็นจัสตินแล้วก็มาเขียนข้างหลังหมิ่นพระบรมเดชานุภาพต่อมา ไปทำลายพระบรมฉายาลักษณ์นะครับคราวนี้องค์ประกอบครบ ศาลออกหมายจับเรียบร้อยจับกุมมาได้ไม่ให้ประกันตัวเข้าคุกทันทีเลย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็นเรื่องของการจับกลุ่มจัสติน นะซึ่งแต่งตัวเป็นจัสตินทรูโดนะครับแล้วก็ที่ผ่านมามีการตัดต่อคลิป ในหลวง นะตัดต่อภาพ ในหลวงไปเข้ากับจัสตินทรูโดแล้วก็ไปส่งให้กับกลุ่มล้มเจ้าแล้วก็มีการดำเนินการหลายประการที่มีการดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์ นะและคนที่ก่อเหตุนะครับก็ปรากฏว่าตอนนี้โดนหมายจับตามมาตรา 112 และถูกจับกุมในคดีโดยศาลไม่ให้ทำการประกันตัวเราไปดูในเชิงปรากฏการณ์วันนี้ทั้งวันนะว่าเกิดปรากฏการณ์อะไรบ้าง
ท่านรองครับมีข้อเสนออยากให้รัฐบาลเป็นเจ้าภาพในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับท่านรองมีความเห็นว่ายังไง
เป็นเรื่องของสภาอยู่แล้วเรื่องสภาจะมารัฐบาลยังไงหรอ
เขาเสนอว่าถ้าเกิดรัฐบาลเป็นเจ้าภาพจะได้แบบไม่
รัฐบาลเป็นได้ไงเราเรื่องของสภา
จะได้แบบว่าไม่ได้เกิดความวุ่นวาย
ก็ไปแก้ยังไงสภา กับรัฐบาลคนละเรื่อง
แต่รัฐบาลมีสิทธิ์เสนอแก้ไขได้ครับ
ค่ะ
มันก็แก้รัฐบาลให้แก้อยู่แล้วแก้จะแก้รายมาตราหรือแก้ทั้งฉบับก็แล้วแต่ให้ทำตามที่ศาลรัฐธรรมนูญว่าแล้วกันนะ
ครับ
แต่ตอนนี้ดูเหมือนพรรคร่วมรัฐบาลก็เหมือนแตกกับพรรคพลัง
ไม่แตกไม่แตก
ต่างคนต่างเสนออะค่ะ
ไม่แตกก็เหมือนกันนั่นแหละ คือจะรายมาตราหรือว่าจะแก้ทั้งฉบับก็พร้อมเราพร้อมอยู่แล้ว
ค่ะแต่
แล้วถ้าพรรครัฐบาลพร้อม
และส่วนของพลังประชารัฐจะยังไงครับจะ
เอา
เดินหน้า
ยังไงก็ได้
อยากแก้รายมาตรา
ก็เราไม่ได้เราไม่เป็นปัญหาได้ทุกเรื่อง เราบอกว่าเรานโยบายนี้เป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามหรอก
เราจะเห็นในสมัยรัฐบาลนี้นะครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
เอาก็เห็นที่ก็จะไปทำไงก็ว่าไปเลยคุณอยากแก้คุณก็แก้เลยแก้ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญว่า นะ แล้วคุณก็มาถามว่าเห็นได้ยังไง
สำเร็จในรัฐบาลนี้นะครับ
ผมจะไปรู้ได้ไงอ่ะ ก็ ไม่ มันไปทำตามศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้
ในส่วนตัวของท่านรองอยากให้เห็นแก้รายมาตราหรือแก้ทั้งฉบับครับ
ไม่เห็นผมยังไม่เห็นผมไม่เห็นผมแล้วแต่
เพราะนายประสานไม่มีคุณสมบัติที่เหมาะสม เนื่องจากพฤติกรรมได้มีการข่มขู่คุกคามพี่น้องชาติพันธุ์ มีการสร้างข่าวเท็จมีการใส่ร้ายป้ายสีพี่น้องบางกลอยนะครับ และมีพฤติการ sexual harassment ต่อพี่น้องบางกลอย เราจะมีคลิปเสียงคลิปภาพให้ดูนะครับพี่น้องสื่อมวลชนครับ เดี๋ยวเราจะตั้งขบวนกันตรงนี้เดินมาหลบในที่ร่มๆนะครับ ในที่ร่มเลยนะครับเดินมาในที่ร่มนะครับ
ตั้มดูนะตั้ม
เดี๋ยวเราจะมี คนที่เป็นตัวแทนนะครับเราจะมีหนังสือนะครับตัวอย่างหนังสือยื่นนะครับ
ดูนะไม่ต้องดูคนอื่น
ในเชิงปรากฏการณ์ นะครับเราคงเห็น นะว่าสถานการณ์ทางการเมืองก็เข้มข้นขึ้น จะมีการจัดการชุมนุมประท้วง เกิดขึ้นอีกรอบหนึ่ง จากการจัดการชุมนุมประท้วงอีกรอบหนึ่งครั้งนี้ นะครับก็มีเป้าหมายในการเคลื่อนไหว ทางการเมืองเร่งปฏิกิริยาทางการเมือง นะครับเรื่องของรัฐมนตรีนะก็ที่จะมีการปรับก็ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์ก็ทูลเกล้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปแล้ว นะครับรอเพียงแต่การโปรดเกล้ามาเท่านั้น นะครับซึ่งผมก็เรียนไปแล้วว่าผมเป็นห่วงกปปส.นะครับถ้ากปปส.เดินเกมผิดโควต้ารัฐมนตรีอาจจะหลุด นะครับแล้วก็คงจะสร้างความวุ่นวายไม่น้อย นะครับโดยภาพรวมตอนนี้ม็อบกำลังเร่งปฏิกิริยาทางการเมือง นะการบัญชาการเหตุการณ์จากต่างประเทศยังคงมีการสั่งการมาอย่างต่อเนื่อง มายังประเทศไทยตอนนี้นะฮะหลายองค์กรหลายส่วนนะก็เริ่มเข้าสู่เป้าหมายขบวนการที่อยู่เบื้องหลัง แต่ประเด็นที่น่าสนใจฮะ ในกรณีของจัสตินนะที่ถูกตั้งฉายาขึ้นมาชื่อว่าจัสตินเนี่ย ก็ปรากฏว่า ถูกออกหมายจับถูกดำเนินคดีนะครับและขณะหลังจากที่มีการติดป้ายทำลายพระบรมฉายาลักษณ์เมื่อวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมา ก็มีการขึ้นแท็กซี่แล้วก็พูดในรถตอนนี้ตำรวจทำการจับกุมตัวแล้วคงจะถอดโทรศัพท์มือถือ รายงานจากแท็กซี่บอกว่ามีการโทรศัพท์ไปคุยกับสสรายงานให้กับสสถึง2คน ที่ก่อเหตุครั้งนี้ซึ่งแน่นอนฮะก็จะเข้าสู่สาวเข้าสู่ผู้บงการหลังจากนี้ถ้าหากมีการซักทอดในคดีดังกล่าว ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าคนที่แต่งตัวเป็นจัสตินทรูโดเนี่ยมันมาจากไหนคือกลุ่มขบวนการล้มเจ้าตัดภาพจัสตินทรูโดแล้วเอาพระเศียรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปใส่ นะครับทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มขบวนการล้มเจ้าที่ผ่านมามีการตัดต่อภาพลักษณะดังกล่าวผู้ต้องหาในคดีดังกล่าวถูกจำคุกหลายสิบปีเลยทีเดียวนะครับเพราะกระทำความผิดตัดต่อภาพรูปของในหลวงเนี่ยไม่ต่ำกว่า 9 ครั้ง ศาลไม่รอลงอาญาลงโทษทันทีคนที่แสดงตัวเป็นจัสตินแต่งตัวเป็นจัสตินขณะชุมนุมประท้วง สิ่งที่ตามมานะครับก็ศาลทำการออกหมายจับ หลังจากที่ไปดำเนินการนะทำให้เกิดความเสียหายนะกับป้ายหรือพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับในช่วงของการชุมนุมซึ่งไปไปมาไล่ไปไล่มาก็เป็นแกนนำม็อบ นะครับที่ต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่รุ่นของเยาวชนปลดแอกระยะเริ่มต้นที่สนามหลวงเป็นต้นมานะครับต่อมาศาลก็ไม่ให้ประกันตัว นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะในเชิงงานสังเคราะห์ภาพที่เห็น นะเรื่องของ สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเป็นภาพที่ถูกตัดต่อกระทำการเป็นขบวนการเรียกว่าขบวนการล้มเจ้าและศาลพิพากษาจำคุกคนตัดต่อไปแล้ว สังเกตว่าช่วงหลังจะไม่ค่อยมีภาพใหม่ๆมานะครับเพราะคนตัดต่อภาพหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนั้นถูกพิพากษาจำคุกจะไม่เป็น45 ปี นะครับส่วนคนที่จะทำตัวเป็นจัสตินแต่งตัวเป็นรูปพระเจ้าอยู่หัวนะครับเป็นจัสตินแล้วก็มาเขียนข้างหลังหมิ่นพระบรมเดชานุภาพต่อมา ไปทำลายพระบรมฉายาลักษณ์นะครับคราวนี้องค์ประกอบครบ ศาลออกหมายจับเรียบร้อยจับกุมมาได้ไม่ให้ประกันตัวเข้าคุกทันทีเลย นะครับสถานการณ์อย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้นม็อบก็จะจัดการชุมนุมเกิดขึ้นในเชิงงานสังเคราะห์เป็นการเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองเท่านั้นในระหว่างนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองเขาทำในช่วงไหน ทำในช่วงก่อนการเลือกตั้งท้องถิ่น นะครับกลุ่มกระบวนการล้มเจ้าพรรคการเมืองสีแดงพรรคการเมืองสีส้มพยายามทำก่อนการเลือกตั้งท้องถิ่นเพราะเขาหวังว่าจะได้ผลดีจากการเลือกตั้งท้องถิ่นเพราะที่ผ่านมาเนี่ย นะฮะเวลาเกิดการต่อต้านรัฐบาลเกิดขึ้นวาทกรรมเผด็จการวาทกรรมโจร วาทกรรมต่างๆที่ถูกผลิตขึ้นมา จะใช้ได้และจะส่งผลดีต่อการเลือกตั้งเขาก็หวังว่าตรงนี้จะส่งผลดีต่อการเลือกตั้งท้องถิ่นจึงเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองในกรุงเทพมหานคร การชุมนุมประท้วงการต่อต้าน นะครับที่เกิดขึ้นในตอนนี้มันจะหนักขึ้น อย่างไรก็ตามมีคนบอกว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทำไม ผมพูดแล้วมันถูกจริงๆในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองมันเราขับรถ มันมีหลักของมัน หลักของมันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันมีวิธีในการจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาถ้าเราเข้าใจมันเนี่ย เราจะรู้ว่า มันจะสตาร์ทรถยังไง มันจะต้องเหยียบเกียร์ก่อนเหยียบคันเร่งก่อนเหยียบเบรกก่อนนะครับปิดประตูก่อนเปิดไฟหน้าเปิดไฟหลังต้องทำยังไงมันมีหลักของมัน ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองก็เหมือนกันนะมันก็มีหลักของมันพอเข้าใจหลักปุ๊บก็จะรู้ว่าอ๋อมันกำลังจะเกิดเหตุนี้อ๋อมันกำลังจะทำนี่อ๋อมันจะเป็นแบบนี้ต่อไปอ๋อทำแบบนี้เพื่ออะไร นะครับนั่นหมายความว่าอย่างไร นะครับรัฐบาลต้องจัดทีเด็ด นะทีเด็ดมีอยู่3ประการไปผมเขียนบทความให้เข้าใจแล้วกัน นะครับต้องรีบดำเนินการนะครับถ้ามามัวกินเบี้ย สถานการณ์ก็จะบานปลายและรุนแรงขึ้นและจะมีการแตกหักกันในเดือนพฤษภาคม สถานการณ์มันคงจะยังคงเป็น negative sum game นะฮะสังเกตให้ดีฮะ28 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2564 เป็นต้นมาภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงเกิดขึ้น หลังจากอะไร นะครับ มันจะมาพร้อมๆกัน หลังวันที่ 28 ระยะเวลาไม่เกิน 45 วันต่างประเทศก็เกิดในประเทศก็เกิดพม่าก็หนักเลยเป็นสงครามกลางเมืองไปแล้ว นะครับสถานการณ์แบบนี้น่าเหลือเชื่อนะฮะแต่จับในเชิงสถิติเราจะรู้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นจริงในสถานการณ์ปัจจุบันและมันจะหนักขึ้น ทั้งการเลือกตั้งท้องถิ่นเรื่องการรุกในกรุงเทพมหานครเพื่อมีเป้าหมายนะครับในการก่อเหตุเชิงสัญลักษณ์ในวันที่ 6 เมษายนคือวันจักรี และมีเป้าหมายสูงสุดในการที่จะให้มีการเรียกร้องต่อรองอำนาจให้มีการนิรโทษกรรมโดยใช้ชีวิตเด็กและประชาชนเป็นเครื่องมือหลอกเด็ก มาตาย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
70 ปี อีก4 เดือนกับ4 วัน คือของขวัญ ที่ฟ้าประทานให้เรา ชาวไทยนั่นคือพระราชา ผู้ทรงเมตตาเหนือใคร เราภูมิใจที่เกิดเป็นไทยเหลือเกิน70 ปี อีก4 เดือน กับ4 วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน70 ปี อีก4 เดือนกับ4 วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน จดจำพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เทิดทูนพระภูมิพล มหาราช